การใช้สื่อสังคมออนไลน์ โดยศูนย์ประชาสัมพันธ์กองทัพภาคที่สี่ค่ะ และหัวข้อการบรรยายวิชาการใช้สื่อสังคมออนไลน์ ซึ่งทำให้เรารู้จักสื่อสังคมออนไลน์ได้มากขึ้น แพลตฟอร์มที่สำคัญค่ะ Facebook Instagram Twitter ตลอดจน YouTube สื่อสังคมออนไลน์ หมายถึงสื่อดิจิทัลที่เป็นเครื่องมือในการปฏิบัติการทางสังคม เพื่อใช้สื่อสารระหว่างกันในเครือข่ายทางสังคม โซเชียลเน็ตเวิร์กนั่นเองค่ะ ก่อนอื่นค่ะ เราก็ต้องมารู้จักกับ Facebook นะคะ Facebook คือบริการบนอินเทอร์เน็ตประเภทหนึ่งค่ะ ที่ช่วยให้เราสามารถติดต่อสื่อสาร ไปตลอดจนทำกิจกรรมร่วมกับเพื่อนๆ หรือกลุ่มเพื่อน หรือบุคคลอื่นๆได้ ไม่ว่าจะเป็นการตั้งประเด็นถามตอบในเรื่องที่สนใจ โพสต์ข้อความ โพสต์รูปภาพ โพสต์คลิปวิดีโอ เขียนบทความหรือบล็อก แชทออนไลน์ และต่อไปเรามาทำความเข้าใจถึงขั้นตอนการสมัคร Facebook กันค่ะ
การสมัครและการใช้งาน Facebook การสมัคร Facebook ระบบ Android สามารถดาวน์โหลด Facebook ได้ที่ Play Store และระบบ ไอ โอ เอส สามารถดาวน์โหลด Facebook ได้ที่ App Store เมื่อดาวน์โหลดและติดตั้งเสร็จเรียบร้อย กดเข้าไปที่แอป Facebook กดที่สร้างบัญชีผู้ใช้ Facebook ใหม่ กดถัดไป โปรดระบุชื่อ กดถัดไป ระบุวันเดือนปีเกิด กดถัดไป ระบุเพศ กดถัดไป ระบุอีเมลของคุณ กดปุ่มถัดไป สร้างรหัสผ่าน เสร็จแล้วกดปุ่มถัดไป Facebook กำลังสร้างบัญชี เสร็จแล้วตั้งรูปโปรไฟล์ กดปุ่มค้นหาเพื่อน และกดปุ่มติดตามข่าวสาร
ต่อไปเรามารู้จักกับ Instagram ค่ะ Instagram คือบริการบนอินเทอร์เน็ตประเภทหนึ่งที่ช่วยให้เราสามารถติดต่อสื่อสารไปตลอดจนทำกิจกรรมร่วมกับเพื่อนๆหรือกลุ่มเพื่อนหรือบุคคลอื่นๆได้ไม่ว่าจะเป็นการตั้งประเด็นถามตอบในเรื่องที่สนใจโพสต์ข้อความโพสต์รูปภาพโพสต์คลิปวิดีโอแชทออนไลน์ ต่อไปเรามาทำความเข้าใจถึงขั้นตอนการสมัครกันค่ะ
การสมัครและการใช้งาน Instagram ดาวน์โหลด Instagram ได้ผ่าน App Store สำหรับผู้ใช้ iPhone และดาวน์โหลดผ่าน Play Store สำหรับผู้ใช้ Android กดดาวน์โหลดและรอจนดาวน์โหลดเสร็จ เมื่อดาวน์โหลดและติดตั้งเสร็จเรียบร้อย กดเข้าแอปพลิเคชัน Instagram กดสมัครใช้งานด้วยอีเมลหรือหมายเลขโทรศัพท์มือถือ ใส่เบอร์โทรศัพท์ กดถัดไป และรอรหัสยืนยัน หากแอปพลิเคชันและเบอร์โทรศัพท์อยู่เครื่องเดียวกัน รหัสยืนยันจะเข้าโดยอัตโนมัติ ใส่วันเดือนปีเกิดของท่านตามความเป็นจริง สร้างชื่อผู้ใช้ของท่านและกดถัดไป ท่านสามารถเชื่อมต่อกับ Facebook ได้ หากท่านไม่ต้องการเชื่อมต่อ สามารถกดข้าม จะขึ้นให้ท่านเพิ่มรูปโปรไฟล์ กดเพิ่มรูปภาพ เลือกจากคลัง และเลือกรูปภาพของท่านได้เลย รูปภาพสามารถปรับแต่งฟิลเตอร์ได้ตามที่ท่านต้องการ กดลูกศรถัดไป ท่านสามารถค้นหาเพื่อนหรือผู้ใช้งานที่ท่านต้องการที่จะค้นหา สามารถกดติดตามและกดถูกใจโดยการคลิกที่รูปสองครั้ง ท่านสามารถกดแสดงความคิดเห็นได้ สามารถนำโพสต์มาลงสตอรี่ของท่านได้อีกด้วย
สื่อออนไลน์ต่อไปคือ Twitter Twitter คือบริการบนอินเทอร์เน็ตประเภทหนึ่งที่ช่วยให้เราสามารถติดต่อสื่อสารไปตลอดจนทำกิจกรรมร่วมกับเพื่อนหรือกลุ่มเพื่อนหรือบุคคลอื่นๆได้ ต่อไปเรามาทำความเข้าใจถึงขั้นตอนการสมัคร Twitter กันค่ะ การสมัคร Twitter ระบบ Android สามารถดาวน์โหลด Twitter ได้ที่ Google Play และระบบ iOS สามารถดาวน์โหลด Twitter ได้ที่ App Store เมื่อดาวน์โหลดและติดตั้งเสร็จเรียบร้อย กดเข้าไปที่แอป Twitter หลังจากนั้นให้กดปุ่มสร้างบัญชี และตั้งชื่อผู้ใช้และอีเมลที่จะใช้ในการสมัคร หรือสามารถเปลี่ยนจากสมัครด้วยอีเมล มาเป็นสมัครด้วยเบอร์โทรศัพท์ก็ได้ หลังจากนั้นให้กดถัดไปเรื่อยๆ ก็จะมาเจอกับหน้าสร้างบัญชีเหมือนเดิม ให้ตรวจสอบชื่อและอีเมลอีกครั้ง แล้วกดสมัคร หลังจากนั้นทางแอปจะส่งรหัสยืนยันการสมัครมาทางเบอร์โทรศัพท์หรืออีเมลที่เราได้กรอกไปในข้างต้น ให้เราใส่รหัสตามที่ได้รับมา แล้วกดถัดไป จากนั้นให้ตั้งรูปโปรไฟล์ แล้วกดถัดไป สร้างคำบรรยาย ซึ่งตรงนี้จะเขียนเป็นคำแนะนำตัวเรา หรือจะเขียนอะไรก็ได้ หลังจากนั้นกดถัดไปเรื่อยๆ ทำตามคำแนะนำของแอป เมื่อถึงหน้าที่บุคคลที่แอปแนะนำให้ติดตาม เราสามารถกดข้ามได้เลย โดยที่ไม่ต้องกดติดตาม หลังจากนั้นให้เรากดยอมรับการแจ้งเตือนที่แอปจะส่งให้เรา เพราะเมื่อถึงเวลาใครมาติดตามเรา กดถูกใจเรา หรือส่งข้อความหาเรา แอปจะได้แจ้งเตือนให้เรารู้ เมื่อเข้าสู่หน้าแอป Twitter แล้ว เราก็สามารถกดค้นหาบัญชีผู้ใช้ที่เราต้องการค้นหาได้ จากช่องค้นหาด้านล่าง เมื่อเราค้นหาผู้ใช้ที่เราต้องการเจอแล้ว เราสามารถกดติดตาม กดรับการแจ้งเตือน และกดทักข้อความได้จากหน้าบัญชี หลังจากนั้นเราก็สามารถกดไลค์ได้ที่ปุ่มหัวใจด้านล่างโพสต์ และสามารถกดคอมเมนต์ได้ที่ด้านล่างโพสต์เช่นกัน ส่วนการกดรีทวีตเปรียบเสมือนการแชร์จากโพสต์ต้นฉบับ และส่วนการอ้างทวีตเปรียบเสมือนก่อนที่เราจะแชร์ เราสามารถเขียนข้อความได้ ซึ่งปุ่มก็จะอยู่ด้านล่างโพสต์เหมือนกัน เมื่อเรารีทวีตหรืออ้างทวีตคลิปหรือโพสต์ก็จะมาขึ้นหน้าโปรไฟล์ของเรานั่นเองค่ะ สื่อออนไลน์ตัวต่อไปคือ YouTube ค่ะ YouTube คือบริการบนอินเทอร์เน็ตประเภทหนึ่งที่ช่วยให้เราสามารถติดต่อสื่อสารไปตลอดจนทำกิจกรรมร่วมกับเพื่อนๆหรือกลุ่มเพื่อน หรือบุคคลอื่นๆได้ และต่อไปเรามาทำความเข้าใจถึงขั้นตอนการสมัคร YouTube กันค่ะ
วิธีการใช้งาน YouTube บนสมาร์ทโฟน เมื่อคุณเปิดแอป YouTube จะพบกับคลิปวิดีโอไฮไลท์ กิจกรรมล่าสุดจากช่องที่คุณติดตาม และวิดีโอแนะนำสำหรับคุณ นอกจากนี้ คุณยังจะเห็นเนื้อหาที่ได้รับความนิยมจาก YouTube อีกด้วย คุณสามารถกดเลือกดูวิดีโอได้ตามที่คุณต้องการ ส่วนใหญ่จะมีโฆษณาก่อนที่จะเริ่มคลิปประมาณ หนึ่งถึงสอง โฆษณา บางคลิปจะมีโฆษณาคั่นกลาง คุณสามารถกดข้ามโฆษณาได้หากคุณไม่ต้องการดูโฆษณานั้น คุณสามารถกดไลค์คลิปวิดีโอ กดติดตามผู้ใช้ YouTube ที่คุณชื่นชอบ และกดแชร์วิดีโอเพื่อแบ่งปันให้เพื่อนของคุณได้เห็นวิดีโอนั้นด้วย คุณสามารถกดกระดิ่งรับการแจ้งเตือนเมื่อผู้ใช้ที่คุณติดตามลงคลิปวิดีโอใหม่ๆ และสามารถแสดงความคิดเห็นได้ใต้คลิป
ทางนี้สามารถติดต่อสอบถามเกี่ยวกับสื่อสังคมออนไลน์ได้ที่ศูนย์ประชาสัมพันธ์กองทัพภาคที่สี่ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เจ็ด ห้า สาม แปด สาม สี่ หนึ่ง แปด สื่อสารอย่างสร้างสรรค์ เข้าถึง เข้าใจ ใกล้ชิดประชาชน